โรงเรียนบ้านไร่พัฒนา เป็นสถานศึกษาที่อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากระบี่ และสำนักงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ตั้งอยู่เลขที่ 229 หมู่ 8 ตำบลลำทับ อำเภอลำทับ จังหวัดกระบี่ มีเนื้อที่ 16 ไร่ มีพื้นที่ในเขตบริการ ได้แก่หมู่ 8 หมู่ 9 ตำบลลำทับ เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 1 ถึงระดับชั้นประถมปีที่ 6 ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งหมด 161 คน แบ่งเป็นระดับชั้นอนุบาลจำนวน 29 คน และระดับชั้นประถมจำนวน 132 คน โดยมีนายนิยม รักษาแก้ว ดำรงตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการ มีข้าราชการ 8 คน ครูอัตราจ้าง 1 คน เจ้าหน้าที่ธุรการ 1 คน นักการภารโรง 1 คน
วิสัยทัศน์ของสถานศึกษา มุ่งเน้นคุณลักษณะของผู้เรียนในศตวรรษที่ 21 ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน ปรัชญาของสถานศึกษา ความรู้คู่คุณธรรม อัตลักษณ์ของสถานศึกษา ผู้เรียนรู้จักใช้ชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เอกลักษณ์ของสถานศึกษา จงรักภักดี พอเพียง จิตอาสา และมีความรับผิดชอบ
โรงเรียนบ้านไร่พัฒนาใช้หลักการบริหาร 6 ยึด 8 แนวการบริหาร ด้วยกระบวนการ 7 ขั้นตอน สู่ความเป็นเลิศ โรงเรียนบ้านไร่พัฒนาได้ดำเนินการจัดการเรียนการสอนให้ผู้เรียนมีความรู้ควบคู่คุณธรรม มีจริยธรรม และวัฒนธรรมในการดำเนินชีวิต สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข โดยโรงเรียนได้จัดกิจกรรมการเรียนการสอนตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ภายใต้ 3 ห่วง 2 เงื่อนไข 4 มิติ มาโดยตลอด โดยได้ดำเนินการดังนี้ ด้านที่ 1 การบริหารจัดการสถานศึกษา โรงเรียนได้ดำเนินการตามแนวปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง 1. ด้านนโยบาย โรงเรียนบ้านไร่พัฒนาได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาขับเคลื่อนและบูรณาการ ในแผนปฏิบัติการประจำปี โดยมีการกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ เป้าประสงค์ กลยุทธ์ เพื่อเป็นแนวทางในการบริหารสถานศึกษา มีการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการประจำปีที่กำหนดขึ้น และมีการติดตามการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง 2. ด้านวิชาการ โรงเรียนมีแผนงานโครงการเศรษฐกิจพอเพียง กิจกรรมชุมนุมยุวเกษตรในโรงเรียน ตามศาสตร์พระราชานำพาชีวิต ที่ส่งเสริมการบูรณาการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในการเรียนการสอนโดยเน้นรูปแบบของการบูรณาการ ตามฐานการเรียนรู้แบบคละชั้น ได้แก่กิจกรรมปุ๋ยหมักพอเพียง การละเล่นพาเพลิน ทัศนศิลป์แสนสนุก Oysters Mushroom บ้านรักโลก แปรรูปอาหาร แปลงผักนักคิด ป่านี้มีคุณ การปลูกผักปลอดสารพิษ ทำให้ผู้เรียนมีทักษะและประสบการณ์ตรง จากการลงมือปฏิบัติจริง ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน 3. ด้านงบประมาณ โรงเรียนมีการวางแผนบริหารงานของสถานศึกษา ให้สอดคล้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยยึดหลักความพอเพียง โปร่งใส ตรวจสอบได้ ได้ดำเนินงานตามแผนติดตามปรับปรุงพัฒนา ให้เป็นไปตามแนวทางของหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง 4. ด้านบริหารงานทั่วไป โรงเรียนมีการบำรุงอาคารสถานที่ และแหล่งเรียนรู้ในสถานศึกษาให้มีความปลอดภัย พร้อมใช้งานอย่างสม่ำเสมอ ด้านที่ 2 หลักสูตร และการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ โรงเรียนบ้านไร่พัฒนาได้ดำเนินการกิจกรรมตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงใน 4 องค์ประกอบดังนี้ คือ 1. หลักสูตร โรงเรียนได้จัดทำหลักสูตรและหน่วยการเรียนรู้ โดยมีการบูรณาการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ตามมาตรฐานการเรียนรู้ใน 8 กลุ่มสาระการเรียนรู้ 2. การบูรณาการ หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ โดยโรงเรียนได้มีการจัดทำแผนที่บูรณาการใน 8 กลุ่มสาระการเรียนรู้ โดยให้ผู้เรียนได้มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ โดยการลงมือปฏิบัติจริง ทำผลงาน ชิ้นงาน ใบงาน และการถอดบทเรียนในแต่ละฐานการเรียนรู้ 3. สื่อและแหล่งเรียนรู้ที่เกี่ยวข้องกับปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนได้จัดทำจัดหาพัฒนาเพื่อบูรณาการ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในการจัดกิจกรรมได้แก่ วิสัยทัศน์ เกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียง ฐานการเรียนรู้ต่างๆ มีการเผยแพร่ แหล่งเรียนรู้ในสถานศึกษา และใช้แหล่งเรียนรู้ เช่น แปลงผักสวนครัว โรงเพาะเห็ด โรงเลี้ยงไก่ไข่ โรงปุ๋ยหมัก และภูมิปัญญาท้องถิ่นในชุมชน ส่งเสริมพัฒนาคุณลักษณะอยู่อย่างพอเพียงของผู้เรียน ได้แก่ การนำนักเรียนไปศึกษาศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง ในโรงเรียนบ้านย่านอุดม 4. การวัดผลประเมินผล การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนได้จัดทำเครื่องมือวัดผล และประเมินผลที่หลากหลาย มีความสอดคล้องกับวัตถุประสงค์ของการจัดกิจกรรม ที่บูรณาการตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มีการรายงานผลการประเมินผล และนำผลมาปรับปรุงและพัฒนาต่อไป
ด้านที่ 3 การจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ในกิจกรรมนักเรียน โรงเรียนมีการจัดกิจกรรมชุมนุมยุวเกษตร เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านที่ 4 การพัฒนาบุคลากรของสถานศึกษา บุคลากรในโรงเรียนนับว่ามีความสำคัญในการขับเคลื่อนกิจกรรมในการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติ โรงเรียนได้ดำเนินการพัฒนาบุคลากรตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนมีแผนงาน โครงการพัฒนาผู้บริหาร ครูและบุคลากรทางการศึกษาของสถานศึกษา เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจในคุณค่าของหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยมีการประชุม อบรม สัมมนา ศึกษาดูงานแหล่งเรียนรู้ต่างๆ และผู้บริหารส่งเสริมให้ครูมีการแสวงหาความรู้เกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อการนำความรู้ใช้ในการดำเนินชีวิต และการปฏิบัติภารกิจหน้าที่ ด้านที่ 5 ผลลัพธ์ ภาพความสำเร็จ จากการดำเนินงานตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ส่งผลให้โรงเรียนประสบผลสำเร็จในการพัฒนาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ครอบคลุม 4 องค์ประกอบได้แก่ 1. สถานศึกษา โรงเรียนบ้านไร่พัฒนามีความสะอาด เป็นระเบียบ ร่มรื่น เอื้อต่อการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ในการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ของนักเรียน ครูและบุคลากรทางการศึกษาและชุมชน 2. ผู้บริหารสถานศึกษา ผู้บริหารมีความรู้ความเข้าใจถูกต้องเกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปปฏิบัติตน เป็นเหตุเป็นผลพอประมาณกับศักยภาพของตน และสอดคล้องกับปวงสังคม รวมไปถึงการสร้างภูมิคุ้มกันที่ดีให้กับตนเองและสถานศึกษา ตลอดจนเป็นแบบอย่างที่ดีในการใช้คุณธรรมนำความรู้ในการดำเนินชีวิต 3. บุคลากรของสถานศึกษา บุคลากรของโรงเรียนมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สามารถจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่บูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติ ดำเนินชีวิตอย่างพอเพียง และเป็นแบบอย่างที่ดีในการปฏิบัติตน การใช้ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างคุ้มค่า บุคลากรของโรงเรียนมีการแบ่งปัน สามัคคี ช่วยเหลือ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กัน มีส่วนร่วมในกิจกรรมของชุมชน พร้อมรับการเปลี่ยนแปลงทางวัฒนธรรมและจากกระแสโลกาภิวัตน์ 4. ผู้เรียน ผู้เรียนมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงตามมาตรฐานการเรียนรู้ของแต่ละระดับชั้น ปฏิบัติตนให้ดำรงชีวิตอย่างสมดุลและพร้อมรับการเปลี่ยนแปลง ในด้านวัตถุ เศรษฐกิจ สังคม สิ่งแวดล้อม และวัฒนธรรม การจัดกิจกรรม การเรียนรู้และการบริหารจัดการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สถานศึกษาพอเพียง โรงเรียนบ้านไร่พัฒนาได้นำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการพัฒนาการจัดการเรียนการสอนอย่างต่อเนื่องและยั่งยืน สามารถสร้างความเชื่อมั่นและความมั่นใจให้กับผู้ปกครอง และชุมชนว่านักเรียนจะได้รับการพัฒนาด้านความรู้ตามหลักสูตร และมาตรฐานการเรียนรู้ มีคุณธรรมจริยธรรมและค่านิยมที่พึงประสงค์ สามารถใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในการดำเนินชีวิตอย่างมีความสุขในสังคม และเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศชาติต่อไป